กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส และท่านอาจารย์ธีรวัฒน์สิริสานนท์ และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่ คุณย่า สวัสดีค่ะน้าเล็ก คุณครูพี่จิ๊กค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ก็มาทักทายกันนะคะ ปฏิสันถาร ยามเช้านะคะ ปฏิสันถารด้วยธรรม วันนี้ก็จะมาในหมวดของ คารวะหก คารวะหกอย่างนะคะ เราก็มา มาฟังกันนะคะว่าคารวะหกอย่างเนี่ย มี อย่างไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ ให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงนะคะ ชีวิตนี้เกิดมาแล้วก็สิ่งที่ทำ สิ่งที่เราทำแล้วดีในชีวิต เป็นสิ่งที่สมควรจะทำอย่างยิ่ง ก็คือการสะสมบุญสะสมกุศลนี่แหละใช่ไหมคะ คุณครูพี่จิ๊กเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าการที่เราหวังความพ้นทุกข์เนี่ย เราก็ต้องอาศัยบุญนะคะ อาศัยบุญเป็นเครื่อง เป็นเครื่องนำพานะคะ ให้เวลาที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ บุญนี่แหละค่ะ จะเป็นผู้สนับสนุนก็ว่าได้นะคะ ก็จะสนับสนุนเรา ให้ธรรมะเป็นทานนะคะ พระพุทธเจ้าก็ขอ สะสมบุญก่อนนะคะ สะสมกุศล ด้วยการให้ธรรมะเป็นทานนะคะ เรา ได้เรียนแล้ว ได้ศึกษาแล้วใช่ไหมคะ จากการที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านนำมาถ่ายทอดบอกสอนเรา เราก็ต้อง กตัญญูนะคะ ตอบแทนคุณ ตอบแทนคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ที่ ท่านนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ มา บอกมาสอนพวกเรานะคะ ทำให้พวกเราเนี่ย ได้ยินได้ฟังแล้วก็สามารถที่จะปฏิน้อมมาปฏิบัติแล้วทำให้ตนเองเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้ เราก็ต้องมีความเป็นผู้ที่เรียกว่ามีความกตัญญูนะคะ รู้คุณตอบแทนคุณนะคะ ก็ในหัวข้อนี้นะคะ ในหัวข้อของ อคารวะหกอย่าง พระพุทธเจ้าก็จะขออัญเชิญพระสูตรก่อนนะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้สะสมกุศลในการฟังนะคะ แล้วก็ทรงจำ คำสอนของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทย เล่มที่สิบเอ็ด สุตตันตปิฎกทีฆนิกาย ปาฏิกวรรค หน้าที่สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบ ข้อที่สามร้อยสี่ถึงสามร้อยยี่สิบห้า หมวดหก ปาสาทิกสูตร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมมีประเภทละหกละหก ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสไว้ โดยชอบแล้วมีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกัน พึงสังคายนา ไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืน ตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อคารวะหกอย่าง ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระศาสดาอยู่ สอง เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระธรรมอยู่ สาม เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระสงฆ์อยู่ สี่ เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการศึกษาอยู่ ห้า เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในความไม่ประมาทอยู่ หก เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการปฏิสันถารอยู่ สาธุค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นหมวด ข้อธรรม ประเภทละหกนะคะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ อันนี้ก็จะเป็นหมวดของ อคารวะหกอย่างนะคะ อะก็คือไม่ใช่ไหมคะ คารวะก็คือความเคารพ พอมีอะข้างหน้าใช่ไหมคะ ก็เป็นเป็นผู้ไม่ ไม่เคารพนะคะ ไม่เคารพ ไม่เคารพ ไม่ยำเกรงนะคะ หกอย่างมีอะไรบ้าง ดังที่คุณครูพี่ช่อได้ อ่านไปนะคะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ก็คือเป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระศาสดา ก็คือไม่เคารพในพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ถ้า เนี่ย ถ้าเราไม่มีความเคารพ ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในพระพุทธเจ้า ก็คือเรา ไม่ไม่นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ปล่อยให้จิตเนี่ยมีแต่บาป มีแต่อกุศล คิดแต่สิ่งที่ไม่ดี นึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็ชื่อว่าไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระศาสดาอยู่ พระองค์ตรัสให้เราเป็นผู้ที่สิ้นกิเลสใช่ไหมคะ แต่เราก็ เป็นผู้ที่มีแต่กิเลสเนี่ยค่ะ คือนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลทำบาป ทำอกุศลนะคะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระศาสดาอยู่ ข้อที่สองนะคะ เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระธรรมอยู่ นะคะ เมื่อเราเรียนเรียนพระธรรมมาแล้ว เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้ว เรารู้ เรารู้ข้อธรรมใช่ไหมคะ เรารู้ว่าอย่างเช่นสภาวะของ ของสติ มีหน้าที่ มีหน้าที่นึกใช่ไหมคะ มีหน้าที่นึก แต่ เราก็ไม่ไม่น้อมไม่นึก ไม่นึกในพระธรรมนั้นใช่ไหมคะ ปล่อยจิตปล่อยใจ ก็ชื่อว่าไม่ไม่เคารพในพระธรรม ไม่ยอมน้อม ไม่น้อมพระธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระธรรม ข้อที่สาม เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระสงฆ์อยู่ ครูบาอาจารย์บอกสอนเราใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่เชื่อฟัง ครูบาอาจารย์ก็เป็นสงฆ์สาวกใช่ไหมคะ ก็ชื่อว่าเราเนี่ยไม่มีความเคารพไม่ยำเกรงในพระสงฆ์อยู่ ครูบาอาจารย์บอกสอนอะไรก็ก็ดื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม ก็ชื่อว่าไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระสงฆ์อยู่ ข้อสี่เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการศึกษา เวลาที่ เข้าห้องเรียนใช่ไหมคะอย่างพวกเราเรียนครูวิปัสสนาสมาธิใช่ไหมคะ เวลาเข้าห้องเรียนแล้วก็ ขณะที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ย ก็ คุยกัน ไม่ใส่ใจที่จะฟังอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อว่าไม่เคารพไม่ยำเกรงในการศึกษาใช่ไหมคะเวลาที่เราเข้าห้องศึกษาแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจฟังไม่ตั้งใจฟังด้วยดี คุยกันบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะก็ชื่อว่าไม่เคารพไม่ยำเกรงในการศึกษา ห้าเป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในความไม่ประมาทอยู่ ก็คือ พระพุทธองค์ตรัสให้เราเป็นผู้มีสติใช่ไหมเป็นผู้ที่ขาดสติก็คือการที่เราเป็นผู้ที่มีสติอยู่เสมอใช่ไหมคะพระองค์ตรัสให้เราเป็นผู้มีสติอยู่เสมอ ค่าเคารพในอยู่เป็นปัจจุบัน สัญญาณไม่ดีหรอคะ
มาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว
อ๋อค่ะก็สัญญาณก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ข้อที่หกนะคะเป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการปฏิสันถารอยู่ยังไงคะเนี่ย ก็ตรงกับ กับกับกับที่ท่านอาจารย์ให้พวกเราเป็นผู้มีปฏิสันถารใช่ไหมคะเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ การที่ เอ่อ เป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพไม่ยำเกรงในปฏิสันถารเนี่ยอย่างเช่นเจอหน้ากันอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นไม่เห็นใช่ไหมคะเห็นแต่ก็ทำเป็นไม่เห็นหรือว่าอ่ะ เห็นคนมาแล้วไม่ทักทายอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการปฏิสันถารอย่างแต่ที่ที่สำนักใช่ไหมคะที่ศูนย์ของเราเนี่ยท่านอาจารย์ก็ให้พวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีปฏิสันถารไม่ว่าจะทาง ทางเฟซหรือว่าเจอกันใช่ไหมคะในสำนักเองเนี่ยพอเจอหน้ากันก็ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหน้ากันก็สวัสดีค่ะ ทักทายกันสวัสดีครับนะคะ เป็นการปฏิสันถารนะคะตอบกลับทักทายกัน จะทำให้กุศลนี่เจริญแต่ถ้าเราไม่มีความเคารพไม่มีการยำเกรงในการปฏิสันถารเนี่ย ก็จะเกิดความแตกแยกใช่ไหมคะไม่มีความสามัคคีนะคะ เราจึงต้อง ทำตามที่พระพระศาสดาทรงตรัสนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของ ของการที่เป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงหกอย่างนะคะก็คือหนึ่งเป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระศาสดา สอง เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระธรรม สาม เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในพระสงฆ์อยู่ สี่ เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการศึกษาอยู่ ห้า เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในความไม่ประมาทอยู่ หก เป็นผู้ไม่เคารพไม่ยำเกรงในการปฏิสันถารอยู่ค่ะ เนี่ยเราก็ต้อง เป็นผู้ที่ ให้ให้จำไว้นะคะว่าเนี่ย ข้อเนี่ยเป็นการ ถ้าถ้าเราเป็นลักษณะเนี้ยก็ชื่อว่าเราเป็นผู้ไม่เคารพ ในพระพุทธ นะคะในพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่เคารพในพระธรรมไม่เคารพในพระสงฆ์ไม่เคารพในการศึกษา แล้วก็ไม่เคารพในความไม่ประมาท ไม่เคารพในการไม่ปฏิสันถารนะคะตื่นเช้ามาพวกเราก็ปฏิสันถารใช่ไหมคะปฏิสันถารในในศูนย์ไม่พอนะคะแล้วก็ปฏิสันถารในทางเฟซด้วยนะคะทักทายทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ ให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ได้ฝึกนะคะได้ฝึกในการปฏิสันถารเพราะว่าเป็นเป็นธรรมที่ ทำให้เจริญใช่ไหมคะทำให้เกิดความสามัคคี ถ้ามีคนมาทักทายสวัสดีเราสวัสดีค่ะคุณครูพี่จิ๊บเป็นไงคะคุณครูพี่จิ๊บรู้สึกดีไหมคะ
ดีค่ะ
รู้สึกดีเนาะแต่ถ้าแบบเห็นแล้วก็
ค่ะ
ทำเป็นไม่เห็นหน้าบึ้งใส่เนี่ยดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะคะก็มีแต่ มีแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมใช่ไหมคะ ถ้ามีการทักทายกันตอบกลับกัน ไต่ถามกัน ก็จะรู้เหมือนอย่าง เวลาที่ เราเป็นห่วงใครใช่ไหมคะคุณครูพี่จิ๊บ ไลน์ไปก็ไม่ยอมอ่าน
อืม
ถามโทรไปก็ไม่ยอมรับ คนที่ที่ไลน์ไปเป็นไงคะ ไม่สบายใจใช่ไหมคะเอ๊ะเขาคิดอะไรอยู่นะเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยทุกข์ไหมคะ ทุกข์เกิดใช่ไหมคะ
โอ้ เกิด
อกุศลเกิดขึ้นในจิต จิตก็เป็นทุกข์แต่ถ้ามีการทักทายกันอยู่เสมอ ตอบกลับกันอยู่เสมอใช่ไหมคะพอทักไปก็ตอบกลับมาเนี่ยก็รู้เรื่องกันใช่ไหมคะก็เกิดความสบายใจเนาะไม่สะสมอกุศลใช่ไหมคะเนี่ยค่ะการปฏิสันถารก็ดีอย่างนี้นะคะทำให้ไม่สะสมความทุกข์ไม่สะสมอกุศลนะคะท่านอาจารย์ก็จะเน้นมากเลยนะคะว่า ให้มีการปฏิสันถารต้องปฏิสันถารกันสิต้องตอบกลับสินะคะไม่ใช่ว่าเงียบเฉยไปเฉยๆอย่างนี้นะคะ ทุกท่านก็นำไปปฏิบัตินะคะมีอะไรก็พูดกันก็บอกกันก็คุยกันจึงจะรู้เรื่องกันใช่ไหมคะถ้าเงียบไปก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ และเราก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเคารพนะคะ เคารพในการ เคารพในพระพุทธเจ้านะคะ ก็ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย ก็ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ไหมใช่ไหมคะ ถ้าเราจะทำสิ่ง ถ้าเราเคารพในพระพุทธเจ้าเราต้องนึกว่าพระศาสนาใช่ไหมคะ พระองค์ให้เราเป็นผู้มีสติ มีสติอยู่ที่กาย เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ มีสติ มีสัมปชัญญะ ให้เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปใช่ไหมคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันเนี่ย เพื่อที่เราจะได้มีความเห็นที่ถูกต้อง ให้มีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะ จะได้ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ให้มีสตินึกมาที่กาย น้อมเลยนะคะ น้อมทำตามเลยนะคะ ในขณะเนี้ยมีสตินึกมาที่กาย นึกมาที่ที่หน้าผากก็ได้ค่ะ ก็จะเกิด สัมปชัญญะ มีความรู้สึกบริเวณผิวหนังบริเวณหน้าผากเนี่ยค่ะ เรียกว่าสัมปชัญญะ ขณะเนี้ยปัญญาเกิดเห็นกายอยู่ เห็นกายเป็นปัจจุบันนะคะ เห็นกายถ้านั่งอยู่ก็เห็นร่างกายที่นั่งอยู่นี่ค่ะ ยืนอยู่ก็เห็นร่างกายที่ยืนอยู่ในปัจจุบันขณะนั้นเลยค่ะ จิตไม่ไปคิดถึงสิ่งอื่น ไม่ไปไม่มีภาพอื่นในจิตขณะนั้น แต่เห็นกายเป็นปัจจุบันแล้วก็มีความรู้สึกขณะนี้แหละค่ะ แล้วก็มนสิการเลยค่ะ ก็คือพูดในใจอบรมจิตตนเองว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็มีสตินึกใหม่อีกเนี่ยชื่อว่าเราเป็นผู้เคารพในความไม่ประมาท ถ้าเราประมาทเราก็จะไม่นึกถึงกายอีกใช่ไหมคะเนี่ยเราเราไม่ประมาทแล้วก็นึกถึงกายอีก มีสตินึกมาที่กาย เกิดสัมปชัญญะแล้วก็เห็นกายเป็นปัจจุบันขณะนี้ครูพี่ช่อเห็นเห็นร่างกายนั่งอยู่ขณะนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกขณะนี้แล้วก็มนสิการ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีสตินึกมาอีก มีสัมปชัญญะเห็นกายอยู่ขณะนี้นะคะ ก็มนสิการอบรมจิตสอนจิตตนเองว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ยมีสตินึกมาที่กายอีก แล้วก็มนสิการ ทุกอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะ ก็ชื่อว่า เนี่ยเราเคารพนะคะ เราเคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์นะคะ เคารพใน การศึกษา เคารพใน ในความไม่ประมาทเนี่ยค่ะ อันนี้ในหัวข้อนี้เป็นเป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพนะคะที่ครูพี่ช่อพาทำก็คือน่ะเป็นการเคารพนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในหัวข้อนะคะอคารวะ หกอย่างนะคะ กับผู้ที่ภิกษุที่ ในธรรมวินัยนี้นะคะเป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพไม่ยำเกรง ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ในการศึกษาแล้วก็ในความไม่ประมาทแล้วก็ในการปฏิสันถารนะคะก็ฝากทุกท่านไว้นะคะให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะถ้าเรามีสิ่งเนี้ยก็ชื่อว่าเนี่ยเราก็จะไม่เจริญนะคะแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ ที่ตรงกันข้ามนะคะก็เราก็จะถึงความเจริญไม่ถึงความเสื่อมนะคะนำมาฝากทุกท่านนะคะ ใน รายการปฏิสันถารด้วยธรรมนะคะหัวข้ออคารวะหกอย่าง ค่ะท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะร่วมสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะก็สามารถที่จะบูชาธรรมหนังสือหรือว่าวิทยุเสียงธรรมนะคะไปฝึกปฏิบัติที่บ้านก็ได้นะคะก็ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะ วันนี้คุณครูพี่ช่อก็นำธรรมะจากหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่สองโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะมารวบรวมเรียบเรียงเป็นหลักสูตรนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธินะคะอันนี้ก็จะเป็นของนักเรียนปีสองค่ะ ท่านใดที่อยากจะสมัครเป็นนักเรียนก็สมัครได้นะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่หมายเลขที่ให้ไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะคุณครูพี่เจ้าก็ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขได้พ้นจากทุกข์ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้วค่ะสาธุค่ะ